สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับเซลล์โบเต้นรถประเสริฐผลเช่นเคยนะคะวันนี้นะคะโบมาตอบข้อไขข้อสงสัยให้กับลูกค้าหลาย ๆ ท่านนะคะ ลูกค้าหลาย ๆ ท่านจะคอมเมนต์ทักมาโทรมาสอบถามนะคะว่า ออกรถที่เต็นท์รถประเสริฐผลยูสคาร์สาขาขอนแก่นของเรา มีบริการหลังการขายอย่างไรบ้างนะคะเดี๋ยวโบมาตอบให้นะคะวันนี้เนาะ อย่างแรกเลยนะคะ บริการหลังการขายของเราก็คือนะคะ รับประกันหลังการขายให้ลูกค้า 3 เดือนหรือ 5,000 กิโลนะคะ อย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนนะคะ แล้วก็ยังมี รับประกันเครื่องยนต์ 1 ปีนะคะ รับประกันเครื่องยนต์ให้ลูกค้ากันไปเลย 1 ปีนะคะ พิเศษสุดนะคะลูกค้าจ๋ามีบริการ service นะคะ 24 ชั่วโมงเลยนะคะ บริการ service 24 ชั่วโมงเลย ไม่ว่าลูกค้าจะรถเสียรถพังรถมีปัญหาที่ไหนนะคะ ใกล้ไกลเราไปให้หมดนะคะ ลูกค้าจ๋า สำหรับลูกค้าที่สงสัยนะคะผมมาตอบข้อสงสัยให้ลูกค้าแล้วนะคะ ก็ถ้า ไขข้อสงสัยกันแล้วเนาะก็อย่าลืมมาซื้อรถที่เต็นท์เรากันนะคะลูกค้าจ๋าพิเศษวันนี้นะคะโบมาแจกด้วยนะคะโบมาแจกให้ลูกค้าด้วยนะคะ ประเสริฐผลของเรานะคะมี gift voucher นะคะ เป็นบัตรซื้อแทนเงินสดมูลค่า 100 บาทนะคะ เป็นของโลตัสนะคะ ลูกค้าจ๋า gift voucher เนาะมีแจกลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่เข้ามากดติดตามช่อง YouTube ของเรานะคะ กดไลค์กดแชร์ Subscribe แล้วก็ติดตามของเราไว้ได้นะคะ นี่ค่ะเราแจกให้ลูกค้าทุกท่านนะคะ 1 ท่าน 1 สิทธิ์เด้อ สำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถไว้ใช้งานนะคะโบแนะนำเลยนะคะ ต้องที่เต็นท์รถประเสริฐผลยูสคาร์สาขาขอนแก่นเท่านั้นนะคะ มีรถให้ลูกค้าเลือกหลากหลายเลยนะคะ ลูกค้าจ๋าเลือกหลากหลายเลย มีในสต็อกให้ลูกค้าเลือกมากกว่า 700 คันนะคะ มีทุกรุ่นทุกแบรนด์ไม่ว่าจะเป็นเก๋งหรือกระบะนะคะ ลูกค้าจ๋ารถเก๋งงวดเริ่มต้นที่ 3,000 บาท รถกระบะงวดเริ่มต้นที่ 5,000 บาทเท่านั้นนะคะ อีกช่องทางหนึ่งที่ติดตามเรานะคะเพจเต็นท์รถประเสริฐผลยูสคาร์สาขาขอนแก่นนะคะ โบและทีมงานทุกท่านไลฟ์สดรถให้ลูกค้าดูทุกวันเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งรถกระบะเนาะเราไลฟ์ให้ลูกค้าดูเลย ลูกค้าอยากได้รุ่นไหน อยากได้รุ่นไหนตัวไหนนะคะ ทักเข้ามาได้เลยหรือว่าอยากให้ไลฟ์สดให้ดูนะคะ เข้าไปติดตามในเพจได้เลยนะคะ เรา แจ้งให้ดูละเอียดยิบเลยนะคะ แล้วก็โปรโมชั่นเด็ดๆของเราอย่าลืมเข้าไปกดติดตามกันไว้นะคะ เพื่อที่จะไม่ได้พลาดโอกาสดีๆเนาะอย่าลืมจ้าทิ้งท้ายไว้นะคะ รถสวยรถดีราคาเบางวดผ่อนสบายๆนะคะ ต้องที่ประเสริฐผลยูสคาร์สาขาขอนแก่นเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวฝากเบอร์โทรไว้นิดนึงนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าจะโทรมาสอบถามเรื่องรถยนต์นะคะ ก็โทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ 0992-3768730 by เซลโบนะคะตอบคำถามให้ลูกค้าปรึกษาฟรีกันเลยนะคะสำหรับวันนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ